ทำศพท่านกลับเวียงกลับวังกลับวิมานของท่านนะครับใดมีความประสงค์อยาก ไม้ปักประตูผีพันได้มีที่เขาหัวพิกลหญิงชาย ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะร่ำรวยทุกคนนะครับ ตั้งสมุดสายสิญจน์อนุนมข้าพเจ้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจัตุโลกบาลทั้งสีพระฤาษีนารอดยอดปิฎกกันไกรพระสูตรพระพินัยพระปรมัตถ์พระไตรสตาคมทั้งพ่อหมอเอกพระพุทธกิเนศพระพุทธกินัยพระนารายณ์พระกัญจายเถระพระโมคคัลลาพระสารีบุตร พระพุทธพระธรรมพระข้าบดีพระมหาโพธิ์พระสารีริกธาตุพระเกณฑ์จันทร์พระศรีรัตนเจ้านั้นท่านจึงมาให้กูตั้งองค์การเบิกพระพายเบิกพระพิรุณเบิกพระเพลิงเบิกพระการท่านจะให้กูตั้งพิธีสารกันเจรียนอันตรายกันที่ชั่วทั้งหลายอย่าระคายมาพ้องทั้งพระคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้เธอจึงให้กูผลานต้นไม้อันใหญ่ดังมีผีดังครบสีครบเดือนกูตั้งพิธีการโขลทวารปิดบางปิดบึงปิดทวารผมสักรูปปั้นพระและรูปเทวดา รูปปั้นนานาพระพิจารณาจนหนังขณะผีตายไม่ดีกาสั่งผีตายโหงก่อลงโกทิผาทำศาลาหน้าหกสีหกไม้ไผ่กลับไปไปตะวันตกแมงมุมตีอกมุกอกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกมันไม้ดังนางเรียงที่ลาดที่เกลี้ยงที่เกาะที่เฉียงที่ลุ่มที่เอียงที่บนที่บังที่กระพังน้ำขังพึ่งต่อจากเรืองรังไม้หักที่ตัวขึ้นในแดนตะกัวหินแลนขึ้นเรือนไก่เถื่อนเข้าบ้านงูเลื่อมขึ้นร้านแรงจับหลังคาข้าวสารแช่ออกเป็นใบตะไคร้ออกดอกเห็ดงอกเสาไฟสิงสัตว์ขึ้นไปไข่บนภูหมอนวัวควายจากปักประตูผีพันได้มีที่เขาหัวพิกลหญิงชายข้าคนนอนคนนอนทางนอนปลับทางให้นอนหม้อร้องเป็นเสียงท้องเรือร้องเป็นเสียงข้างกล้วยปีออกข้างกลายเป็นดอกบัวผีไห่ผีหัวเห็ดไห่คนกลัวโตสั่นของเขาสำลิดทองขาวแตกร้าวกระจายหัวแหวนสลายเขี้ยวมาพิการหญิงไม่มีผัวไม่มีเอาตกตะลุงช่างลูกเรือนวางกลาง พี่น้องต่างกันทุกที่ทุกแดนแว่นแคว้นของขังไก่ตัวไม่ขันแม่เป็ดมักไข่ผีโลกผีร้อนที่จอกของไม้จิ้งจอกมาในวิ่งไล่เห่ากูแรงคาเอาศพตกบนหลังคามดปวดขึ้นฟ้างูกับพิพาเข้าไข่ในบ้านฟักทองขึ้นรานกลายเป็นนาคีกล้วยตายคาปีกลายเป็นผีพลายเขียนรูปทั้งหลายเบิกพระเนตรสลักหนัง ฝังเสาเกษียณเสาตะลุมรถเรือนนอนยุ่งเห็นผีพุ่งใต้อุกกาบาตโลมาผสมลูกเรือนไม้บนยาลงเรือพายม้าขุดต่อใต้ดินหินหักสองคนที่ลุมที่โดนสาโคนลงตะลิงเรือนแรงเนี่ยตั้งฝั่งน้ำหักหายเสาเรือนยอกหักแตกหักยอดแตกเสาเรือนเป็นแหล่งหัวบันไดเปล เสาเรือนเป็นเล่เสาเรือนใสกบที่สูงต่ำทำไร่วัวไถนาลากมากลางตลาดมาแตกแสดงขาตะลุงทาชาติกินช่อนหอยมุกร่วมอาจทาพยาตัดไม้ทำฝาแรงกาขี้รถผสมหินบดชนรถต้นไม้ทิ้งไฟทิ้งเรือนขอดมาช้างเถื่อนเลือนผีตายโหงไม้สักโตลงโยงข้าวภาษาชายกระเบนเช็ดหน้างางปลาชิงพันหายใจรถชันกระไดสี่ชั้น ฟันร้อนช่องตัดปลูกเรือนรกวัดไม้ปัดหลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้แม่ไก่ไข่ในบานประตูเลือกนกผสมผู้นั้นไม่อยู่เสาเรือนไฟไหม้ หนูกัดตีนเฉพาะแมลงสาบเพียงหัวผ้านุ่งอยู่ในตัวไฟไหม้ใจหล่นเรือนเซทับคนวัวชนควายชนโอ้มต้นกูจะต่อต้นโอมปลายปลายมันกูจะฝากไว้กับแม่ธรณีกูจะปลูกกุฏิวิหารการเปลี่ยนเขตรูปผสมบททำศาลามณฑปผสมบทผสมเวรพระครูกูชื่อพระกระจาย
กันเสนียดจันไรวินาศสันติ ธัมมังกันเสนียดจันไรวินาศสันติ สังฆังกันเสนียดจันไรวินาศสันติ สิทธิภุลูภุลูสวาหายะ
จุดได้เลยเนาะประทัดครับ
จุดเลยจุดประทัดเลย
ยังไม่เสร็จ
ไกลๆเลย
สาธุสาธุจบแล้วนะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะมีการ
ดูตัวเลขดูตัวเลขดูเลขดูเลขดูเล
สำหรับผ้าห่อศพเมื่อกี้ไล่เสนียดจันไรนะที่
ข เลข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 อะไรครับลุ้นเลขประทัดกันนะครับลุ้นเลขประทัดกันลุ้นเลขประทัดกันนะครับ
ทำให้เนี่ยจะไม่ให้ไปห่อที่ไหนเพราะจะไม่มีศพ ทำเพื่อสิริมงคล
ว่าจะเป็นเลขอะไรงวดนี้นะครับ
เอาเดี๋ยวหลังจากนี้
เลขเด็ดงวดนี้เร็วชมเร็วชม
หลังจากมอบเสร็จเตรียมถวาย องค์โสมาต่อแล้วก็เป็นสุดท้าย้ก็จะได้ดับพระเพลิงโส้มาต่อเลยนะครับ
เลขประทัดมาแล วเลขประทัดมาแล ว ลุ้นเลขลุ้นเลข
จะเป็นการถวายสดินขอเป็นสิริมงคล มอบให้แด่ลูกหลานทุกท่านสาธุสาธุพร้อมๆกันนะครับ
เลขประทัดมาแล้วครับคุณผู้ชม เอาขโมยเลขประทัดไปแล้วขโมยเลขประทัดไปแล้ว ขโมยเลขประทัดไปแล้วลุ้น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  ลุ้นเลขประทัด
มี2มี6แน่นอนเลย
กำเนื้อดีๆ
เดชะบารมีองค์เทวี
2 3 4 5มาแล้วมาแล้วลุ้นเจละเล็กรวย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  ลุ้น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  อะไรนะ26 26อะไรเนาะนี่8
นะโม
6 9 2 6 8 6 9
โสมาสิวิกาเทวนาเทวี มาตนังอรหังวันทาสา
2 6 8 6 9
เอาครับครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะร่ำรวยทุกคนนะครับ
เอาบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยบอกเลขหน่อยบอกเลขหน่อย บอกเลขหน่อย
26ครับ869ครับ ร่ำรวยทุกคนครับร่ำรวยทุกคน
สำหรับท่านที่เสี่ยงโชคนะครับมาเก็บภาพได้เลย
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับกำลัง
6 9 6เลข6เลข9เลขเดียวกัน ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับ
โม เอยอันเชิญ โอ เจีย โม เอยอันเชิญ โมเสวยเฮยนา กระยาโมเจีย เรียกเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมเสวยเฮยนา สิวิกาเทวี อันเจนโม เฮยนา โนเอนาสะเทือนสถาน คนบ้านตักวินรูดเอ้ยนา โนเอนาสะเทือนสถาน คนบ้านตักวินรูดเอ้ยนา องค์บุญญามหานาคี เทวี บารมีเทพไพศาล องค์บุญญามหานาคี เทวี บารมีเทพไพศา នំនេគេអន្ស្រម ចាំនេស្ត្រីពូសា នំនេគេអន្ស្រម ចាំនេស្ត្រីពូសា เรือนดวงแก้วดวงคำบูชา มาลา หนอคนอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงคำบูชา มาลา หนอคนอองค์พระนาง พระเอ๋ยพระเนียงโสมาทรงงามโน องค์เอ๋ยพระเนียงองค์เอ๋ยทรงงามโน ละอองเอ๋ยพระเนียงโสมาทรงงามโน ก็จุติโนกายาละอเอ๋ย ในกลา ลือสีเพศสามตา องเอ๋ย ในกลา ลือสีเพศสามตา อันเยือน นาคา องอาทินตยาเสน นาคา องอาทินตยาเสน พระเอ พระ เนียงสมงามดังนิมิตน้อง องค์เอ๋ยบารมีนายงทรงฤทธิ์นอ ละอองค์เอ๋ยบารมีองค์เอ๋ยทรงฤทธิ์นอ ย่อประเกียรตินอเปรียบเนียงองค์เอ๋ย ทรงเพียรแดนเมียนนอเมืองคอม ขอน้อม มาลา
นอก
บูชานอห่มห่อ
มา ถวายส่งเทพกลับ สำหรับท่านใดที่ลุกขึ้นลุกสะดวกนะครับช่วยมาจับของเซ่นไหว้เพื่อจะถวายและส่งท่านลากลับ ลุกรำเพลงอะไรหรือเตรียมเลยแล้วส่งเลยลูกเพราะเวลาใกล้เข้ามาแล้วจะเป็นรำส่งท่านกลับ ช่วยจับนะครับให้ดับไฟก่อนนะครับดับเดี๋ยวได้ดับเทียนทุกคนเลยดับเทียน เดี๋ยวดับไฟก่อนนะครับดับไฟก่อนอาสาธุ อาสาธุยกมืออธิษฐานทุกคนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาเสสังมังสากัลมังสาธุ
สาธุสาธ
ทุกท่านนะครับขอพระจากมหาเทพมหาพรหมจับต่อกันก็ได้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้
ุ
นะครับต่อไปจะเป็นการส่งนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถอยมาก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการรำส่งท่านกลับเวียนกลับวังกลับวิมานของท่านนะครับช่วงนี้ท่านใดมีความประสงค์อยากรำถวายเชิญทุกท่านได้เลยนะครับตรงที่ฟลอร์เพื่อเป็นการรำถวายสมโภชท่านใดก็ได้นะครับที่ประสงค์จากการรำ จะรำถวายท่านนะครับเชิญนะครับเชิญ เป็นการส่งถวายมหาเทพมหาพรหมรัศมีแสง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ